ทำได้เลยสักอย่าง
พี่ทำได้ทุกอย่างอรัญญา
เออ
พอเมียเก่าหายก็หาเมียใหม่ใช่ไหม
เออ
พี่ไม่เคยหาเมีย
เออจริงจริงอันนี้จริงเรื่องจริง
จริงอะไร
พอหายปุ๊บก็หาใหม่บางทียังไม่ได้หายเลยหาแล้ว
เอ้ย เขาคุยกันอยู่เนี่ย
หนูกำลัง หนูกำลังพูดเรื่องให้พี่บาสฟังเลย
หยุด
จำเอาไว้เลยนะพี่
อรัญญา
ไม่ต้องมายุ่งกับของฉันเลย
เออ
อรัญญา
เดือนนี้ทั้งเดือน
อดว้าย
อรัญญา
เอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยไอเดือนที่แล้วมันอดไปแล้วใช่ไหม
อด
เดือนนี้ต่อโปรโมชั่นอีกแล้ว
เขาอดกับเมียเขาแต่เขาไปได้ที่อื่น
เอ้ย
อดกินข้าว ที่บ้านเมีย
มึงสองตัวอะไรเนี่ยฮะ
หนูคุยเรื่องชีวิตอยู่
ชีวิตใคร
ชีวิตหนูเนี่ย
เอออย่ายุ่งชีวิตคนอื่นเขานะ
จ้า
แล้วหุบปากด้วย
อืม
รัญญา
ก็ทำไม่พักเลยอ่ะมันไม่พักเลยมันก็ต้องต่อดิเบลแต่เดือนนี้อดไม่เป็นไรหรอก
อืม
เจ้าดิในไลน์เต็มไปหมด นั่นน่ะเดี๋ยวก็มีติ๊กมา
อีดง
อะไรอีกวะ อะไรพี่อยากเลิกลักเด้
จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ
เออเออไป
เดี๋ยวถ้ามีอีกนะโดนนะเฮ้ยดูด้วย
ครับ
ดูด้วยนะ
พูดเรื่องจริงก็เคืองกู
เครื่อง
เดี๋ยวต้องนอนโซฟาให้เข็ดคนอย่างเงี้ย
ให้นอนโซฟาให้เข็ด
พี่บิ๊กเหรอ
เออ
อีโดมนั่นเหมือนชีวิตกูนะ
เอามึงเหรอ
คล้ายๆอ่ะ
อ๋อ
อาจจะไม่กูก็ได้
อ๋อ
ไปนั่งไกลๆไปเด็กคิ้วติดหลังตีนมึงอะไป
กูขอโทษ กูรับเรื่องเยอะไปหน่อยกูแรกไม่ออกเลยของใครเป็นของใคร ว้าย
เฮ้ย ยังไม่ไปอีก
ไม่ไปหรอก ไล่ก็ไม่ไปหรอก
ลิเกคนนี้นี่
ทำไม
ไล่จนเหนื่อยนะยังไม่ไปท้อมาก
แต่งงาน
ใครแต่งงาน
แต่งงานกัน
รูปร่างอย่างเงี้ยจะมาแต่งงาน
ก็เป็นรูปร่างอย่างนี้แหละจ้ะฮัลโหล ว้าย นี่แตกเลยนะ เป็นปากแบบนี้เลยนะ
ใครจะไปแต่งยังไม่เคยพูดเลยจะไปแต่งงานด้วย
แต่ เราสัญญากันแล้ว
ไม่มีสัญญาเลย
นี่ เอาสัญญามาที่เขียนอ่ะโอ้ย พี่น่ะ
ไม่นี่ไม่เกี่ยว
เอาไปทิ้ง
มึงทิ้งทำไม
มีที่ไหนและสัญญาไม่มีใช่ไหม
ไอเบล สัญญาอยู่ไหน
กูไม่ใช่ดวงแก้วมาถามหาสัญญากูเนี่ย
ไม่ได้เอาไปอ่ะ
ไม่มี
อาอีตุ๊ด
ตุ๊ดพ่อกูสิ ใจเย็นพี่สัตว์
เฮ้ยเธอ สัญญาหายไปแล้วอ่ะ เราไม่ได้
เฮ้ยสัญญาหาย สัญญาหายตายแน่แน่สัญญาหายตายแน่แน่สัญญาหายตายแน่แน่
ไม่ต้องดีใจกูหลอกมึง อยู่นี่ โง่ ไอ้ไอ้หมัดหมา
เฮ้ยเห็บหมา
อาย ลุงหมาน อ่าตอนนี้ไปนั่งไอ้นี่แล้วนั่งคุม
หมาไม่ได้ตีหมาไม่ได้ตี
ติ้ว
สอนรามเขาถามอยู่หมาทำไมไม่ตีเองหมาทำเงี้ย
เออ
ไม่เอา ไอ้นี่ข้อไม่ดีข้อไม่ดี
คอไม่ดี
ลุงหมานไม่ตีแล้วแต่
หมาไม่ตีไอ้ติ้วตี
ติ้ว
ไอ้ติ้วตีนี่คืนคืนไอ้ติ้วอยู่อย่างเงี้ย
เออ
เออนี่ก็จะร้องอย่างเดียวเลยบอกจำไม่ได้
แล้วนาฏคณะนี้สมประกอบกันบ้างไหม
แต่ กรุงกุ้งกริงกุ้งกริงกุ้งกริง
ช่วงผัดผัดใบ
กิ้งกิ้งกิ้งฮะ กริงกริง
อะไรตีอะไรเนี่ย
ตีมโหรีกอบหอ
แล้วหน้าเขาก็มีแม่เขาตีล่ะ
ไม่ตีหรอกตีมีปัญหา เนี่ยมีปัญหาหมดเลยเวลาตีอ่ะ จริง
ปัญหาอะไร
ลุงลุงหมานเนี่ยตอนตีก็ลุงหมานจะตีเนี่ยไม่ได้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 เอายาหมองป้ายตาแล้วทีนี้ ให้น้ำตามันไหล
เผื่อน้ำเพชรมาเห็นไงจะได้ร้องไห้
อ้าว ไม่เอาคอไม่ดีเขาว่างั้นนี่
อ๋อ
ลุงไก่ตีอะไรนะ
ขอ
ขอนุ่งนิ่งนิ่งนิ่งไม่พอใจวางไม้กอดอกไม่ตี
เมา
ไม่ตี อีอีต้อม
ต้องเป่าปี
ต้อม
ปี
ต้อมปูปี
ไอ้ต้องไม่ดู
วันนี้ไม่มีไม่มีใครมานั่งเฝ้าอ่าไม่มา
เมียไม่มาส่วน มือฉาบมือฉาบก็ไม่ค่อยตีเพราะดูหนังเอ็ก
ขายนะ
ดูหนังเอ็ก มวยส่งหนังเอ็กให้นะนาด
เขามัว
มึงดูนะ
ปียังไงนะปี
ติถ้าไม่มีใครมานั่งคุมจะนั่งตะตีตั้งใจดูลิเก
เออ
ไว้ปี๊ดปี๊ดปี๊
แต่ถ้าเกิดมีคนมานั่งเฝ้า
ด หยอกกันหยอกหยอกมา
เจ้าชู้
เอาเถอะ
เจ้าชู้จริงๆเฮ้ยไอ้สัส เอ้ยคุณสมบัติเนี่ย
มีมีปัญหา
อืม
มีมีปัญหา
นี่กูถามจริงๆมึงเอาเวลาไหนไปเล่นลิเกเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงรู้ชีวิตเขาหมดเลย กูถามมึงจริง
ได้หมดแต่ลุงลุงลุงตีตะโพตีเปิง
มีชาญ
เฮ้ย
ชาญเอ้ย
ตะโพนตีดี
ตีดีมาก
ตะโพนตีอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย
ไม่รู้เห็นมันนั่งกัดลิ้นตัวเอง
หนูไม่ได้พูดนะ
เฮ้ยต้นพลังใบ อันนี้ใคร
แต่โดนหน้าอยู่นะ
ลุงลุงชาย
อ่ะตีเปิง
ติ๊งติ๊ง ติ๊งติ๊งอาจารย์แม่แม่ ติ๊ง ตุ้มตุ้มตุ้มติ๊งติ๊งตะติ๊งติ๊งติ๊งตะติ๊งติ๊งตะติ๊ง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 ตะติ๊งติ๊งติ๊งให้ติ๊งติ๊งตะติ๊งติ๊งติ๊งให้ติ๊งตะติ๊ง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 
ยังไม่หยุดอีก
น้ำเพชรยังไม่มาเลยรีบตีไปไหนอะ
ไม่ไม่อ่าอ่ามีสัญญาแล้วเนี่ย ในเมื่อมีสัญญาฉันก็ต้องยอมรับเป็นสามีเธอ พอใจหรือยัง
พอใจมากเข้าหอ
ไม่ต้องเข้าหออะไรทั้งนั้นแหละ
โอ้
และไม่ต้องบรรเลงอะไรทั้งนั้น
ดอก
ฉันยอมรับเป็นสามีเธอตอนนี้เธอเป็นของฉันแล้วในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
โอ๊ย มันไม่มีใครอยู่หรอ
มีมีเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาผัวให้เอง
สแกนมาให้หน่อยนะรอบเนี้ย
ไปหามาสิบกว่าคนแล้วเนี่ย
ตลกและ คนเดียวก็พอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มให้เลย เดี๋ยวจิ้มให้
นี่โปรแกรมอะไรเนี่ยจิ้มได้ด้วย
ไอ้เปียก ตลกหรือตะกะเลยฮะมึงอะ
แม่เขาเพิ่งให้มาก็กินให้แม่ค่อย
ไปกินข้างหลังนู่น
อะไรไปคะ
จะยกเมียให้เนี่ยเอาไหม
ผมไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อม
ใช่ไหมคะ
เพราะอะไรทำไมถึงไม่พร้อม
เมนมาไหมคะ
อุ้ย สีอะไรอ่ะ
อย่าเสือกอีเวน เดี๋ยวเวียงเลยอยากนี้
มึงยังต้องจะตบกูยัง
คุณสอนราม หายไปไหนแล้วเนี่ยคุณสอนราม
หายมองไกลๆนึกว่าตุ๊กแกทองมา
มารับพ่อมึงอะ
เอาเมียไหม
ไม่อะไรนะ
เอาเมียไหม
อ๋อเอามาแล้วครับ
เฮ้ย
เอาอะไร
อีกคนนึง
อ๋ออีกคนนึงไม่เอาแต่คนนั้นน่ะเอามาแล้วคนแรกเอามาอยู่ด้วยกัน
อ๋อ เออมาอยู่ในรถ
จะทะลึ่งไม่ชอบ
อืม
อยู่มุมตลกของนะ
กูก็ไม่เอามึงหรอก
ไม่
ทำไมล่ะคนนี้รับไปดูแลหน่อยสิ
ไม่เอาหรอกรูปละ
เนี่ยเอาไปนอนเป็นเพื่อนตรงนอนโซฟาเนี่ยจะได้มีเพื่อนนอน
สมหน้า
อีลกหมา
เอาไปเบียดเบียดกันเนี่ย
ไม่เอา
อีหมาเหม็น
อีลกแพะ
กูไม่เอามันหรอกนะ พูดสิ
อีไส้ติ่งระเบิด
นี่คู่แข่งกับคังคูใบ
คู่แข่งกับคังคูใบเขาคือ
เขาคือ
คังคกบก
เอาคังคูใบดีกว่า
ไปนายแฉะยกให้นายแฉะไปเลย
เฮ้ย
ว้าย
ห้ามปฏิเสธนะคนนี้แหละดูแลเธอได้
ไม่
คนนี้เขาไลฟ์ขายเสื้อขายอะไรได้เป็นพันๆตัว
ไม่เอาหรอก
ถ้าดูแลได้เวลา จะไม่มีอะไรกินเราก็กินเสื้อเขาไม่ได้เลย
นะ
ว้าย
เฮ้ย เป็นบ้าแล้วมึงเนี่ย
ก็หนูไม่ชอบพี่ไง ไม่ชอบพี่หรอก
แล้วทำไมถึงไม่ชอบพี่ เพราะว่าอะไร
พี่มันเป็นโจ๊กไง
ทำไมพี่เป็นโจ๊ก
มันเละแท้
เจ้าโจ๊กลาดหน้าแม่ง จะสาดหน้ามึง ด้วยโจ๊กอันร้อนระอุ ร้องไป
คุณพี่โจนะครับ
มึงไม่คิดจะทักกูเลย
แค่นั้น
มึงไม่ทักกูเลยเหรอ
เพื่อรับงานกลางวันงานแก้บน
ปล่อยกูแตกแล้วเดี๋ยวกูร้อง
เอาไป
ดูรักกันดีนะขอให้โชคดี
ไม่ต้องมาพูดเดี๋ยวเสียใจ
ทำไมจะพูดไม่ได้ ก็เป็นเจ้าของคณะทำไมจะพูดไม่ได้
ไม่ ห้ามพูด
ทำไม
ไม่ห้ามพูด
ฮะทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอก
จะเถียง
อ้าวไม่เถียงซะแล้ว ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โชคดีนะนายแชร์ จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะ